สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับผม เออช่องบาฟี่ตายครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ในป่าในเขาพี่น้อง เลาะป่าบ่มีหยังพี่น้องบ่ได้มา เอาตัวรอดหยังเด้อ มาเก็บเห็ดพี่น้องมื้อนี้มา กับต่อฟรีตายคือเก่า ต่อฟรีตายเพิ่นยางเลาะๆไปแถวนั้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดคลิปอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศสดชื่นเลยครับ มาตั้งแต่เช้าๆพี่น้อง นาสีบ่ทันมีคนมาหรอกพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นมีรถจอดอยู่หม่องจอดรถนั่น เอาละ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมน้ำกันเลยพี่น้อง ว่าเฮาสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้พี่น้อง ผมอยากเก็บหลายพี่น้องเพราะว่าคลิปเก็บเห็ดก็บ่ค่อยลงพี่น้องโดนๆได้มาเทื่อนึง ผมก็เบิ่งแต่คลิปผู้อื่นเนาะพี่น้องเขาเก็บเห็ดก็ เป็นตาสะออนเขาหลายพี่น้องอยากเก็บแฮง แต่มื้อนี้จักสิมีบ่พี่น้องแต่ว่าเมื่อวาน ฝนตก น่าสิมีเห็ดอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่รู้สิมีเห็ดหยังแหน่ ในป่าแห่งนี้พี่น้อง ก็ไกลเติบอยู่ดอก ไปต้องว่าหลายไปลุ้นไปชมกันเลยพี่น้องไปครับ ไปครับพี่น้องพอแล้วเห็ดแรกครับ มันคือเห็ดหยังนี่พี่น้องขาวๆนี่ โอ้เห็ดเขาไข่ไงพี่น้องนี่ นี่ครับหนึ่งดอก สองดอกสามดอกน้อยเอาพี่น้องเก็บครับ นี่พี่น้องอู้ ดอกงามเลยพี่น้องนี่ สวยครับ ขามันเป็นเสือต่อ เป็นเสือต่อพี่น้องอู้ งามงามงาม หอมหอมพี่น้องนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ไปต่อพี่น้องพออีกแล้วครับต่อพี่ตายพ่อครับ เพิ่นว่าดอกไงดอกไงบ่ เฮ็ดเขาไข่ไงบ่ เอาพี่น้องไปลุ้นกันครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ ดอกไงแต่วะหมานแต่วะ เอ้ย โอ้โห ฝ่ามือหนึ่งเลยนี่พี่น้องเอาเก็บครับไปลุ้นต่อเจออีกแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่เจอแล้วเห็ดเขาไข่ไง เฮ้ยเห็ดนาแหล่บ่วะ แม่นบ่นี่
เขาไข่เขียว
เขาไข่เขียวบ่ โอ้พี่น้องนี่ สามฝ่ามือเลยนี่ โอ้มันหมาน หอมบ่ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วเห็ดเข้าไข่ นี่ นี่ครับพี่น้องไปต่อครับ พี่น้องมาพอหมู หมูใหญ่อยู่พี่น้องหกเจ็ดดอกนี่ครับ นี่เห็ดเขาไข่ หนึ่งดอกครับ นี่ครับ สองดอกครับนี่พี่น้องนี่อีก สามดอกเดี๋ยว นี่ สี่ดอกใส่อีก
พี่
คุณอีกห้าดอกพี่น้องโอ้เอาเก็บเก็บ
อุ้ยพี่ มีของไต่น้ำครับดอกหนึง
เร็วๆฟอเก็บ
อุ้ย
อย่าฆ่าแต่ว่าวเร็วๆ
เป็นหยัง
สิไปทางอื่นตัว อืมต่อฟรีตายหมาเด้อพี่น้องนี่ หมาอีหลีพี่น้อง
หมาอีหลีเนาะตอฟี่ตายนี่
หมาเด้อปลาต่อฟรีตายหมาเด้อ
เออ
นี่เท่นี่อีกสอง
อุ้ยโอ้ยดอกหัก
เก็บนี่เก็บดอกใหญ่นี่ก่อนนี่
ดอกหักเลยพี่น้อง
โอ้พี่น้องหลายเติบอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงพี่น้อง นี่อีก โอ้ เพิ่นหมาตัวนี้เอ้ย
หมาผู้เดียวบ่
โชว์แน่โชว์แน่หมาตัวนี้
เอ้ยดอกงามครับ
ดอกงามครับพี่น้อง พอได้ปนแล้วพอมีแห้งสู่งานต่อแล้วพี่น้อง
พอมีแห้งยางอยู่ครับ
พอมีแห้งยางไปไปต่อครับพี่น้องมาเบิ่งก่อน ผลงานเอ้ยของผมเพิ่งได้ซ้ำนี่พี่น้อง นี่ ไปลุ้นต่อครับมาเจออีกแล้วครับพี่น้องของผมนี่ นี่
เบิ่งน้ำแน่
เดี๋ยวขอเก็บครับ
มันเนี่ยมันผอมผอมเป็นหมูหมู
มันมันครับพี่น้องเห็ดเขาไข่
ดอกเออ ดอกใหญ่ครับเนาะ
นี่เห็ดเขาไข่ไง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง ว้ายกินกือ นี่ เอาพอมีแห้งสู่งานต่อ ดอกหนึ่งพี่น้อง ข้าวไข่เอาตัดขามันออกให้มันเป็นเสื้ออีก นี่ ไปต่อครับพี่น้อง เอาพี่น้องต่อฟรีตายเจอ เจอของไง
มาเลยครับท่านผู้ชม
พูนพี่น้องเห็นในขาวๆพูนนี่ด้ามมีดผมนะ
เออนี่น้ำ เออ ดอกใหญ่ดอกใหญ่
โอ้ไงครับ
ปลาไผ่ก็ว่าเฮ็ดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่น้องมีแต่เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดงเห็ดไข่พี่น้องเอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับเก็บ ปาดดอกไงเด้
ยิ้มมีดนะยิ้มมีดนะ
บ่ได้ยืมบ่ได้ยืมกับคนละครึ่ง
คนละคือ เออ มึงพี่ครับท่านผู้ชม โอ้ดอกมัน
โอ้ย ซ้ำหนามเลยเทียบเทียบหนามึง
ข้างล่างก็มี
เอ
เอ้
ยซ้ำหนาเลยโอ้หมาตัวนี้
อ หมาผู้เดียวเถอะวะ
หมาแล้วเว้ยหมาแล้ว ใส่ทางไหนอีก
พี่พี่มาเบิ่งทางพี่อีก
โอ้ดอกจูมเนาะ
เออ
นี่ดอกจูมพี่น้องปาด เคลียร์มันก่อนเอ้ย ยาง
โอ้ย
เฮ็ดให้ตกใจซื่อ
เออท่านผู้ชม ดินแกนแห้ง เออ
โอ้ดอกจูมงามว่ะ โอ้ ดอกจูมงามว่ะดมเมืองหอมว่ะ
โอ้
โอ้สดชื่นพร้อมแห้งสู่งานต่อ
ชื่นใจ ผมแห้งสู่งานต่อ
ไปลุ้นต่อครับพี่น้องเฮาสิได้เฮ็ดอื่นบ่นี่หรือเฮาสิได้แต่เฮ็ดตะไคร้
มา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 
พออีกแล้วพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมเก็บมาให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามเลย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งสามดอกใหญ่ๆเลย มันหมานพี่น้องมันหมาน นี่ครับพี่น้องเกือบเต็มตาแล้วพี่น้อง มีดอกใหญ่ๆเฮ็ดเขาไข่ปีนี้พี่น้องอู้หมานคักไปรุ่นต่อครับพ่อปะ เอาพี่น้องซอฟฟี่ตายพ่อครับไปเบิ้งไกลๆครับ โอ้หลายตัวนี้ใส่
พี่พี่เอาดอกจุ้มมา ครับดอกจุ้มมัน
หนึ่งดอกอยู่พูดนี่บ่เอาไปเบิ้งใกล้ๆครับ ดอกหนึ่งโอ้ยงามตัวนี้ นี่เว้ยเห็นแต่ตีนเว้ย
น้องนะ
ใช่อีก
โอ้อันนี้อีกคือกินไหม
เถ่าแล้วคือว่าไปเป็นเสือรถ
เอาได้เอาได้
อืมได้ได้แล้วตัวนี้
ถึงว่าพอตัวนี้
บ่ เอาไปเบิ้งดอกไงพี่น้อง
งานจนเมื่อยถึงมาพอ เขียนแทะ โอ้ยขาแตกขาพูเบิด นี่ท่านผู้ชม ดอกงามดอกงาม โอ้ตัวนี้ขาหักหมด
ตามใบใหม่เนาะเยอะเชื้อ
ท่านผู้ชม
ปกปกไว้เป็นเสือมันต่อไป
งามงามงาม พี่ เออ
โอ้ยดอกง่ายขนาด
ยอดสุดยอด
เอาเก็บครับพี่น้องไปต่อครับมาพออีกแล้วพี่น้อง ดอกสวยๆ นี่ ดอกสวยๆเลยครับนี่ หอมๆ อืมขูดขูดเอาดินออกเป็นเสือมันให้มันเกิดต่อ เรื่อยๆ อืมไปต่อครับพี่น้อง ไก่เต็มตาแล้วโอ้พี่น้องมาพอเห็ดเผิงใหญ่พี่น้องพี่ ดอกงามๆเลยเดี๋ยวเก็บครับพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่ครับต่อพี่ตายกันพ่อเอ้ย เป็นยิ้มได้เลยปะนี่เอ้ยยิ้มฟันแย่ๆเลยว่ะเอ้ยเด้ มาด งามครับเขาเอิ้นเห็ดเผิงยังนี่
เพิ่งตอง
เห็ดเผิงตอง เอาเก็บครับพี่น้องเดี๋ยว รอไปสรุปผลกันพี่น้องเรื่อยๆครับ
เกิดไหม
เอาไว้เอาเสื่อนไว้ เอาละครับท่านผู้ชม เฮาก็เก็บเห็ดมาโดนเติบอยู่ ได้หลายอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานมันนี่เฮาหมานแต่เห็ดอีหยังวะ
เขาไข่
เห็ดเขาไข่พี่น้องเขาเอิ้นเห็ดเขาไข่ ภาษาไทยเขาเอิ้นเห็ดไข่เนาะเห็ดไข่เห็ดไข่บ่รู้คือกันเนาะเห็ดไข่ซื้อมันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆพี่น้องโอ้ได้คนละเต็มตาเลยพี่น้องมาเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ของผม อันนี้ของตอฟี่ตายนี่ เห็ดไข่ล้วนๆนี่ได้เห็ดเผิงสองดอก โอ้หมานหมานพี่น้องมื้อนี้หมานแต่เห็ดไข่พี่น้อง โดนๆมาเถื่อให้มันได้จังซี่ได้ไหมพี่น้องถือว่าหมานพี่น้องหมานคัก สองตาเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งสองตาติดๆกันเลยพี่น้องหมานแห้ง นี่ครับ เห็ดเข่าไข่ เอาไปป่นแสบพี่น้องตัวนี้ เอาละพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะเฮาเนาะมาเก็บเห็ดมื้อนี้หมานพี่น้อง โดนๆในมาเทื่อนึงเพราะว่าว่านฝนมันตก เอาละพี่น้องจังไดก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกันพี่น้องติดตามรับชม รับฟังกดกระดิ่งไว้พี่น้อง หรือใครมีความคิดดีๆให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องสำหรับผมมื้อนี้กับต่อพี่ตาย กับเห็ด สองกระตานี่ก็ขอตัวออกไปเฮ็ดกินกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป